ตอนนี้นะฮะ Auto Click ก็ติดตั้งได้ง่ายๆเลยนะครับนะถ้าเพื่อนๆสนใจก็ทักมาได้นะครับ อันแรกก็เราต้องตั้งค่า Display ให้สเกล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยตำแหน่งเมาส์มันก็จะคลิกพลาดนะฮะ แล้วก็นะตรงหน้าต่างของโครมของเรานะครับ ก็ซูมไว้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับนะซูมไว้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เผื่อจะได้อะไรฮะตั้งได้หลาย ไอ ดี นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณ หก นะครับเนาะถ้าใครอยากได้เพิ่มก็ลองติดต่อมาได้นะครับเนี่ยนะตั้งสเกลนะครับของ Display ตั้งไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็วิธีใช้ก็ง่ายๆมากนะครับ แค่ดับเบิลคลิกสคริปต์ขึ้นมานะแล้วกดยืนยันนะครับนะบอทอันนี้ก็จะมันก็จะไปส่งฮีโร่ออกมาทำงานนะครับ แล้วก็รอเวลาตามที่เราตั้งไว้อย่างเช่น ห้าสิบ นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมงนะตอนนี้มันก็เนี่ยคลิกไปเองเลยนะครับ ไปส่งฮีโร่ออกมาทำงานนะฮะนะมันก็จะไปหน้าล่างให้สุดนะครับ ไปกดส่งออกมาหมดเลยนะฮะซึ่งนะเวอร์ชันนี้นะจะหน้าต่างอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับนะหน้าต่างอยู่ตรงไหนก็ส่งได้หมดนะฮะไม่ต้อง fix ตำแหน่งเท่าไหร่นะนี่ก็ส่งไปทำงานนะครับ แล้วก็ในช่วงที่มันรอเวลามาส่งอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะเช็คต่างๆ ไม่ว่าจะหลุด login ให้อัตโนมัตินะครับ overload นะฮะ new map เข้าด่านใหม่นะ พร้อมกับเวลาที่มันหลุดมันจะ refresh นะกด เอฟ ห้า ให้ด้วยนะครับ เพื่อป้องกัน error ต่างๆนะ ประมาณนี้ครับนี่ฮะมันก็จะเข้าไปในเกมนะ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ทักมานะใน Telegram หรือ Discord ได้ครับครับตอนนี้ในจอที่สองก็จะส่งไปครบแล้วนะครับ ตรงกลางมันด้านบนนะฮะแล้วเดี๋ยวมันก็จะปิดจอที่สองแล้วมาส่งจอที่สี่ด้านล่างนะครับก็จะทำแบบนี้นะฮะ AutoClick ของเรานะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับเนี่ยมันก็จะไปเลื่อนไปหน้าล่างนะแต่จอล่างส่งเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมันก็จะคลิกไปแล้วก็เดี๋ยวไปเข้านะวางระเบิดปกติครับนะพอเดี๋ยวมันพอส่งครบแล้วนะครับ เดี๋ยวมันก็จะนะฮะกลับไปหน้าวางระเบิดให้ก็จะไปรอเวลานะครับ รอเวลาประมาณแล้วแต่ตั้งฮะห้าสิบนาทีสามสิบนาทีนะครับ ก็มันก็จะตั้งเวลาให้เรา